สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับ เด็กจิ๋วผจญภัย ก็เดี๋ยวเรามาตามหาชิป BURG.L ที่เหลือต่อนะครับเพื่อนๆ ในแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผม mark เอาไว้ เนี่ยครับ ก็จะเป็น Super Tech Chip นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันจะมีชิปใกล้ๆอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ Missing BURG.L Chip แต่เดี๋ยวเรามาเอา Super Tech ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น Pond Dome นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ Pond Dome แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงหรือเปล่า มันยังปิดเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้องดำน้ำลงไปลึกนะครับ เพื่อนๆต้องระวังปลาที่สุภาพที่สุดนะครับ วันนี้พี่แม็กซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะ
นอนปักครับ
ระวังน้อนปลาคาร์ฟที่จะดูกินเลยตัว
ข้างล่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีออกซิเจนนะครับเพราะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เจอแมงมุมใต้น้ำ
ว่ามันจะมี ออกซิเจนให้เราเก็บนะครับ ก็คือให้เราหายใจได้นะครับเพื่อนๆ กับอาหารเนี่ยสบายมากเอาเก้นี้นะครับ หยิบกินได้เลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆหิว อาหารใต้น้ำนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แล้วน้องๆที่หางสั้นๆที่ว่ายน้ำชื่ออะไรนะครับพี่แม็กซี่พี่โมเซ่
อืมแทบโบหรือเปล่า
ใช่ tadpole นะครับ
ใช่
ก็คือเจ้าลูกออสนะครับนุ่นๆปลาที่สุภาพที่สุดนะครับเพื่อน
จะได้กินน้ำจาก water เฟีย
อืม
ๆใช่แล้ว water flea นี่มันดีนะครับ ตรงที่ว่าถ้าเราขาดน้ำเราสามารถฆ่า water flea แล้วก็กินน้ำมันได้นะกินเนื้อมันแล้วก็ได้น้ำด้วยนะครับเนี่ยครับ water flea เนี่ยครับ กินเนื้อมันแล้วได้น้ำด้วยนะครับ ได้ทั้งอาหารแล้วก็ได้ทั้งน้ำ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเนี่ยครับถ้าออกซิเจนเพื่อนๆจะหมดนะครับเพื่อนๆหา
อือ อือ
ฟองอากาศที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยครับ
ทุกคนตามหนูมาได้เลยนะเพราะหนูจำทางได้ว่าอยู่ตรงไหน
เห็นไหมครับเต็มแล้วเห็นไหมครับ เต็มหลอดเลย แมงมุมนี้ตูดแดงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับ โดนจนได้เลยพี่แม็ปซี่
ตรงนี้หรือเปล่า
มันกัด อะไรนะ
ตรงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูไปเข้าไป
เข้าได้ไหมอ่ะเข้าได้ไหมอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะไม่ได้
ได้ปะ อ๋อเข้าไม่ได้เนาะ
ต้องตามเส้นมันไปป่ะเนี่ยไง ใช่ไหม
หุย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 
ปลาคราบ
มันดุใหญ่เลยอะระวังด้วยพี่โมเซ่
อืม
แม็ปซี่มันดูดระวังด้วย
เดี๋ยวเบิ้งปลาครับนายไปก่อนจะได้ไหม
มันโมโหใหญ่เลยนะครับ มันต้องการอะไรอ่ะ
เพื่อนนายจะโมโหอะไรอีกเนี่ยปล่อยแล้วเพื่อน
ใช่โมโหอะไรเนี่ยเราไม่ได้มาหาเรื่องมันซะหน่อย
โอ้ยมันจะอ้าปาก
โอ้มันจะกินเราให้ได้เลยอ่ะหุย
อุ้ย
โอ้มันพุ่งมาอย่างนี้เลยอ่ะ
จะโดนนะ
เฮ้ย
เอาคุณจะได้ลงไปข้างล่างเลย
เอ้า
เอา
เจอไหม
เอ้าเด้งลงมาด้านล่าง
พี่โมเซ่ลงไปข้างล่างเลยอยู่ทางไหนอะ
เดี๋ยว
เอ้าพี่โมเซ่เด้งเข้าไปเฉยเลยเหรอ
นั่นสิ
ปะครับหนูเด้งฟุบ
เด้งปุ๊บแล้วลงไปข้างล่างเลย
เออนั่นสิ ทางลงมันอยู่ข้างล่างอะที่โมเซ่อยู่นั่นแหละตรงไหนอะ
หาออกซิเจนหายใจด้วยพี่โมเซ่เดี๋ยวไม่ทัน
โอ้
ทุกคนทางนี้เปิดได้เข้ามาเลย
เดี๋ยวเราเข้าทางนี้ก่อนนะครับ
ดูสิ อุ๊บเป็นทางขึ้นมาจริงด้วย
เฮ้ย ฟองอากาศ ข้าขอเจ้า
เปิดไม่ได้อะพี่แม็ปซี่
เฮ้ยเต็ม
นั่นน่ะสิเปิดไม่ได้แฮะ
ยังเปิดไม่ได้ตรงนี้
แต่ไม่เป็นไรเราขึ้นมาหายใจได้ก่อน
ยังล็อกอยู่
ไป เราไปเหมือนเดิมก่อน
ทางแนวเสามีใครเห็นหนูไหม นู่นกันอะ
พี่โมเซ่อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะพี่โมเซ่
มิวเซ่อยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่ฝั่งนู้นแสดงว่าต้องมาไหว้ตรงนั้นเลยไม่ใช่หรอ ตามมานี่ตามมานี่
ใช่เราต้องไปด้านนู้นพี่แม็ปซี่
โอ้ลูกออส
ตรงนี้
ตอนนี้คือแหวน พี่โมเซ่ตรงนู้นเดี๋ยวไปหาพี่โมเซ่ก่อนโอ้โหปากครับ
มีแหวนจริงๆด้วย
เจอมุมใต้น้ำอีกแล้ว
แหวนใต้น้ำนะครับเพื่อนๆ สลักไว้ว่า W แล้วก็ T นะครับ เดี๋ยวมาหายใจตรงนี้ก่อน
ต้องไปหายใจกลับที่เดิมของหนูก่อน นี่คือทีมของหนู
ช่องนี้เราเข้ามาแล้วเนาะ
เฮ้ย
ตามพี่โมเซ่ไปพี่โมเซ่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวไปตามหาพี่โมเซ่ก่อน
ทางนี้สินะนี่ไงทางนี้
ไปแล้ว
ทุกคนมาเร็วเอาฟองอากาศก่อนอุ๊บได้แล้ว อุ้ยไดโนเสาร์
อึ๊บ
นี่ไดโนเสาร์
ตัวนั้นที่เป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์อ่ะพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ แต่เราเข้าปอนแลบยังไม่ได้อ่ะ
มันเข้าทางนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ใช่
เบื่อแมงมุมก้นแดงนี้มากเลย
ไปเร็วว่าย
ไป
ตามไปข้างหน้าเลย
แมงมุมเราเรียกว่าแมงมุมก้นแดง
<laughs> มันคือแมงมุมใต้น้ำ
ใช่แมงมุมก้นแดง
ใช่เป็นแมงมุมใต้น้ำนะครับ
เราสามารถพุ่งไป
นี่ไงเราต้องอยู่ตรงออกซิเจนตรงนี้
ตรงนี้
มันจะพุ่งไปเร็วมาก
นี่ก็ตามจริงเลยแมงมุมนี่
<laughs>
น่าเบื่อมันมากเลยอ่ะ
อันนี้มันเปิด
จะฆ่ามันก็ได้นะเนี่ย เนี่ยครับอันนี้เป็น
เกลียด
ชิ้นส่วนนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ดีนะครับ
เฮ้ยเขาให้เราปลดอะไรบ้าเขาให้เราปลดอะไรอะ
เอ้า
A B C
นี่คืออะไรอ่ะ
Mossy Key
ยังไม่ได้เปิด
มีชิปอยู่ข้างในนี่ไง Mossy Key โอ้ยเหมือนเดิมอีกแล้ว
ทำไมถึงจะเปิดได้อ่ะ
ยังไง
นะครับเดี๋ยวเข้ามาในห้องนี้นะครับเพื่อนๆว่ายมาเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ ต้องสแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ เนี่ยครับ เปิดแล้วประตู ขึ้นไปนี่ข้างบนหายใจได้นะครับ เนี่ยครับ นี่แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับ เปิดการทำงาน โอเค ตรงนี้มีอะไรให้สำรวจบ้างไหม อ๋อ มีเทปนะครับ
Each member of the Tully family, excepting yours truly, looks at Brussels sprouts, the great cabbage of Belgium, with
อันนี้เขาก็ เริ่มป่วยแล้วนะ ด ร. เวนเดล ใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ใช่ ค่ะ
utter disdain.
ให้หนูกดเปิดนี้เลย ไหม
Within its densely packed leaves, a high-powered nutrient boost in a miniature form factor.
ไม่เป็นไรรอให้ปลาลงมา ก่อนรอให้ปลาลงมาก่อน แล้วปลาเข้า ตรงไหนน่ะ
And yet mealtime after mealtime, it is
เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ก่อนเปิดได้ปะ
ปลาเข้าตรงนี้หรือ
recklessly cast
อ้าวเปิด
เปล่านะ
aside.
ได้
Well, more for me. The body knows when it's lacking something.
เขาถ่ายได้ ไหม เขาถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
Funny that it doesn't tell the mind why, though.
อ๋อ
เรียบร้อย
But I have taken the hint, and I'll do those brilliant
โอ้ขึ้นมาได้แล้ว
เวลาเล่น
มี bandage ที่พี่แม็ปซี่ชอบด้วยนะ
horticulturalists of Belgium one better.
ดูซิคุณทางไหนอ่ะ
<laughs>
You see, these little morsels are a prime candidate for experimentation in my
ก็มันจะมีทางพังๆทางนึงอ่ะ ขึ้นมา ได้
โอ้อันนี้ยังล็อกอยู่
new submersible multifunction
ทางไหนอ่ะพี่แม็ก
มาแล้ว
lab.
ซี่
เอาพี่แม็ปซี่มาแล้วใช่ไหม
A closed-loop system
ใช่
นี่ไงพี่โมเซ่ตามมาเดี๋ยวบอก
complete with retractable solar dome.
ให้
I mean, what could possibly go wrong?
มาเลยมาเลย
นี่ต้องดำน้ำด้านนี้
Already?
ด้านนี้ไปได้ไหม ด้านนี้ล็อก โอ เค
The joys of getting older.
ต้องไปอีกด้านหนึ่ง
Trudy pushed me to go see a doctor after she remarked that I looked like a plate of wet ham.
Sunken Bone นี้ เก็บได้ก็ดีนะ ครับเพื่อนๆ ที่ว่ามันใช่ใช่ด้านนั้นแหละเข้าไปเลย
Very well. Mustn't be late and keep Dr.
ต้องการความ หายใจ
Applebaum waiting.
ตรงนี้ประตูนี้เปิดยัง ยังใช่ไหม โอเคยังไม่เปิด
อึ๊บ
เดี๋ยวเราต้องไปหาจุดอื่นที่ว่ามันเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นตัวปลดล็อกนะครับเพื่อนๆ
ชึบ
ไปดูตรงนี้ก่อน
ไม่ถือ
เปิดละ
อาปางั้นหนูขอเปิดอีกที่หนึ่งนะ
ได้เปิดเลย
โนหก
มีอีกที่หนึ่งนี่เห็นชัดมากเลย
อุ๊ย
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเปิดแล้ว
มันต้องมี3อันนะ3จุด
อีกที่หนูเห็นแล้ว
หนูเห็นอีกจุดหนึ่ง
ที่หนึ่งอยู่ไหน
อยู่ข้างในตรงนี้อยู่ข้างในตรงนี้เลย
อ๋อใช่ใช่นั่นแหละข้างในนั้น
แต่เราจะต้องหาทางเข้าน่ะสิ
เข้าด้านหลัง ตรงด้านหลัง
โอเค
นี่เข้าด้านหลัง
นี่เหรอ
ไม่ได้
ตรงนี้หรือเปล่า
มีปะ
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ที่หนูว่ายมา
เออใช่ใช่ด้านนี้แหละ
เข้าทางกระจก ชิบวายหนูขอเปิดนะ
เราจะต้องมีออกซิเจนพอสมควร
ใช่ ต้องมีออกซิเจนพอสมควร
ได้ให้พี่โมเซ่เปิดนะ
ชิบ
ได้
อุ้ยติด ทางนี้ใช่ไหม
เข้าแล้วเลย
นี่ชิบประตูแล้วรีบไป
ไปเลยประตูเปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหม
มาทางนี้กัน ประเด็นคือออกซิเจนหนูเหลือน้อยแล้ว
เอือเอือเอือ
ตอนนี้ออกไป
เอ้ยต้องรีบไปนะครับเพื่อนๆว่ายเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวตาย
ตอนนี้ออกไป
ตายขึ้นมาแล้วมันจะไม่ได้สนุกนะ
ทางนั้น
ใช่ โอ๊ยติด
ว่า ป้าหนูขอเปิดประตูขึ้นไปก่อนนะเพราะหนูออกซิเจนจะไม่ไหว
ใช่เปิดเลยเปิดเลยเปิดได้ยัง
ต้อง เปิดประตูขึ้นไปเปิดได้
เปิดได้แล้ว ประตูเปิดเลยเองเลย
นั่น
โอเค
ออกซิเจนเหลือประมาณแค่50กว่าเองอะโอ้ขึ้นมาได้
อุ้ย
ใช่
ยาก
แล้ว
เนี่ยครับประตูตรงนี้มันเปิดแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งทำอะไรนะพี่โมเซ่เรานั่งแบบทำงานเล่นๆกันอยู่
เดี๋ยวขอหายใจก่อนนะครับโอเค
เนื้อเปิดแล้วนะ
พี่ซี่ขึ้นยังไง
เปิดไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
โอเค
ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเปิดเนี่ยครับเห็นไหมครับ A B C นะครับ มีทั้งหมด3อัน ซึ่งเนี่ยครับที่มันเป็นรูปกระแสไฟฟ้าอย่างนั้นนะครับมันมี3จุดนะครับอันนี้1แล้วก็มีตรงฝั่งนี้อันที่2นะครับ เนี่ยครับอันนี้อันที่2เนี่ยครับอันนี้อันที่2ส่วนอันที่3ก็อยู่ข้างนอกนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อันนี้คืออันที่3เนี่ยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนต้องเปิดให้ครบ3อัน ก็คือการเปิดการทำงานแล้วประตูนี้ก็จะเปิดนะครับนะครับ
ถ้ากระโดดขึ้นมาเลยแต่อาจจะกระโดดยากหน่อย
ปึ๊บ โอเค
แล้วก็ปุ่มนะ
ไหนคะ
นี่
กดเลยค่ะ
อุ้ยให้เตียงนอนอะ
เดี๋ยวนอน save ก่อนไหม
ใช่นี่มันให้ save ได้
save ก่อนนะ
เซฟก่อนดีกว่า
ใช่
Tiny Pete's ready for some tiny rest.
กดหลัก
อุ้ย จะทำไมแล้วนี่
มีทางเข้านี่พี่แม็ปซี่ไปไหนเอ่ย
ไปกันต่อเลย
ทางนี้ทางนี้ไง เนี่ยจากตรงนั้นที่พี่
อ๋อเป็นที่เดียวกัน
เดี๋ยวขอ
ที่เปิด
อ๋อจากตรงนั้นที่ป้าว่า
กินน้ำหน่อยครับ
It's no lemon
เปิดไม่ได้
ต้องการอะไร อ่ะ
crime, but
ก็มานั่น นี่เอา
it's better than nothing.
Power ก็ control
Food. Oh.
ตรงนี้คงไม่ต้องใช้แล้วไฟอ่ะ อีกด้านหนึ่งเปิดไหมพี่แม็ปซี่
อีกด้านหนึ่งเปิดตรงนี้
อันนี้ยังล็อกอยู่เลย
ใช่เราต้องไปคนกันแต่ละที่ไหม ตรงนั้นดำน้ำลงไปนะ
นะพี่โมเซ่มานี่ก่อน
อันนี้คืออะไร เนี่ยไข่มดเหรอ
กระโดดขึ้นมา แบบนี้
Don't worry, Hoops.
อ๋อเป็นเหมือน
You can use my pee.
ก้อนอะไรสักอย่างอะก้อนสมองหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้ก้อนอะไร
I definitely wasn't asking.
นี่ได้แล้ว
อ๋อมันเป็นก้อนสมองที่เราเคยกินน่ะเรารู้จักมัน
นี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรพี่แม็ปซี่
เป็นแค่ Better Marble Chart เฉยๆ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ไม่มีอะไร
อุ๊ย อะไรเนี่ย
ข้างในเขาใส่รหัสพี่แม็ปซี่
อุ๊ยอุ๊ยมืดมาก
ไหนมีมดด้วยเหรอ
รหัส
มืดมากตัวเนี้ยมาเร็ว
มืดมากอ๋อพี่โมเซ่บอกมืดมากมืดมาก
อันนี้ล็อก
ล็อกงั้นเราก็เหลือแค่ทางเดียว
โอเค
อุ๊ย
ที่โมเซ่ไปมั้งลองดูก่อนว่ามันมีอะไร
ไป
โมเซ่ไปก่อนแล้วไป
มาเร็ว
เจอกล่องแล้วก็กล่องไม่มีอะไรมีแต่ควอไซต์ แล้วก็ทางก็เบียดมากเลย
ทางแคบมาก
มาอีกที่หนึ่ง
อ๋อที่ใหม่
ตรงนี้ที่ใหม่ใช่ไหม
มันที่ใหม่หรือที่เก่าเนี่ยน่าจะที่ใหม่มั้ง โอ้
โอ้ยเจอแมงมุมนี่อีกแล้ว
แมงมุมอีกแล้วอ่ะ
แมงมุมตูดแดงนี้น่าเบื่อมากเลยอะ
มันกัดปลา อ๋อมาคนละที่ไม่ใช่หรอ
ใช่คนละที่
หนูหยิบอันเดียวนะ เป็น
Dr. Applebaum
เป็นเทป ค่ะ
เทป
has pronounced me in
อุ้ยแล้วก็อัน
วิดีโอเทป
perfect health.
นี้เป็นกานูล่าบาร์
For a
<laughs> พี่โมเซ่
พี่โมเซ่กินเลย
man 20 years my senior.
กินไปเลย กด E เปิดเลยไหม
กดเลย
I must face the facts.
โอเค
The gray hairs, the wrinkles, they are not figments of the imagination.
ต้องหา super chip เจอ super chip ไหมเนี่ย
I can draw only one reasonable
ประตูน่าจะเปิด
หนู
conclusion.
หมดแล้วล่ะพี่แม็ปซี่
เจอแฟ้มอีกอันหนึ่ง
It is the elusive fractional errors of the shrinking process which are the cause.
กดเลยแฟ้มอะ ไป super chip น่าจะเปิดประตูหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเราลองมา สำรวจ ดู
Trudy has asked that I discontinue my experiments, but what choice do I have?
โอ้สมอง เหมือนเดิม
If I quit now, I will have nothing.
โอ้หุ่นยนต์มาจากไหนเนี่ย
ทางนี้แสดงว่ายังไม่ เคยมา
What will I be other than a failed inventor and scientist with no discoveries to his name,
มาแล้ว โอ้
อู้เยอะเลย อ่ะ
able to teach the basics of physics to a gaggle of deformed teenagers?
ทำไม หุ่นยนต์มันดู เยอะ
No!
เออ
โอ้
อุ้ย
If this means that I must
หลาย หลายหลาย
นายสามารถเข้าได้ขนาดนี้เหรอวะเพื่อน
sacrifice 20 years of my life,
เรียบร้อย
so be it.
ด้านนี้ยังไม่เคยไปปะ
ทางนี้ไปแล้ว
ด้านนี้ไปยัง
ทางนั้นคือทางที่เราออกแต่ทางนี้ลองดูสิ ยังเดี๋ยวนี้คืออะไรอะเป็นห้องแบบ
นี่คืออะไรอ่ะ
ห้องโล่งๆอะไม่มีอะไรเลยอะ
อืมหุ่นยนต์เพียบเลยอะ
งั้นเราก็ไป ฝั่งที่มันมีทางเดินของใครไม่รู้อะเป็นรอยเท้านี่เห็นไหม
ไปดูไหมไป
ไป
อุ้ยมีรอยเท้าจริงๆด้วย
ใช่เป็นรอยเท้าของใครไม่รู้
ไปดูกันพี่โมเซ่
อาจจะเป็นชาวตัวเล็กเหมือนเราก็ได้นะอู้อีคิวเลือด3กาโนล่าบาร์หนึ่งอู้
ใช่
แหละเพราะมีหุ่นยนต์นี้แหละ
อุ้ยหุ่นยนต์อีกแล้ว เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่คู่มือเราแล้วเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้
จริงๆฟ้าไม่ต้องถือไฟก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเอาไฟออกก่อน
โอ้หุ่นยนต์ไปแล้ว หุ่นยนต์บอกว่าลาก่อยนะเพื่อน
ลาก่อยลาก่อย
เฮ้ยทุกคนหนูรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งฆ่า
มีแฟ้มตรงนี้
ป๊า
กดไปเลย
ว่า
หนูเพิ่งรู้ความรู้ใหม่นะถ้าเรายิ่งฆ่าตัวอะไรมันน่าจะเป็นสีทองอะ เวลาเรายิ่งฆ่าอย่างเช่นตัวหุ่นยนต์เมื่อกี้เราฆ่ามันเยอะแล้วมันก็จะกลายเป็นสีทองเอ๊ะอะไรเนี่ย
ตัวไหนเป็นสีทอง
แม็กคี
ขึ้นบันไดข้างบนไปแล้วยัง
ชิปเปอร์เอล
อยู่ไหนเอ่ย
ก็มา
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอ
ทางนี้ ทางนี้แล้วก็เจอชิปเปอร์แอลแล้วก็เจอลูกสมอง
พี่แป๊บซี่ชิปเปอร์อยู่ข้างบนค่ะเดี๋ยวรอพี่แป๊บซี่ขึ้นมา
โอเค
นี
ก่อน่ อู้ใช่จริงๆด้วยชิปเปอร์แอล
ขึ้นมาแล้ว กินมาแล้วกินมาแล้ว
ชิป
นี่ไง
เก่ามาก
กินมาเนี้ย
นี่ชิปเปอร์แอลอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ super chip เปล่า
น่าจะเป็น super chip นะ
ใช่ไหม super chip ป่ะ
ใช่
นี่ไงมันเขียน super chip
โทซุปเปอร์ชิ
โอเค
เปล่า super chip
อ่ะเก็บเลยครับพี่โมเซ่นั่นแหละ
อันนี้คือไฟวิท ดูลี่ น่าจะเป็นแฟนของแวนดิลนะ
เก็บเลยเทป
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่
This time you've
แวนเดล
กด E เลยนะ
gone too far, Wendell Tully.
กด เลยครับ
Oh, what?
You've done the unthinkable,
อ๋อเปิดโดมเปิดโดม
It's
trespassed the unforgivable.
convertible. Color me impressed, Dr.
เปิดโดมแล้ว นี่ไง
Tully.
ตอนแรกโดมมันปิดอยู่ โอเค
มองอะไรได้นอกเห็น
ทรูดี้กับทูลี่เป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
แต่เรายังไม่มีกุญแจนั้นเลยนะอุ้ยพี่แม็กซี่นี่เก็บได้
นี่คืออะไรอ่ะ
อยากกินน้ำมันเลื่อนรถ
เลื่อนรถด้วยอ่ะกินแล้วเลื่อนรถอ่ะ
มันเซอร์สปอร์ อะไรอ่ะ
กินแล้วเลื่อนรถอ่ะ
เรากินหรอกหน้ารสชาติ
คืออะไรอ่ะ Muscle Sprout <gasps> ดูหน้าตาน่าเกลียดด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
กินแบบไม่สนใจอะไรเนี่ย
แต่มันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างแน่เลย มันเอามาแล้วเมื่อกี้
Super Sheep ตกลงได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ Super Sheep เนี่ยเราก็มาเจอกันที่อยู่ในห้องแลบ ที่เป็นโดมอยู่ใต้น้ำเนี่ยโอ้ยสวยมากเลยอะเห็นลูกออสว่ายน้ำอยู่ดูดิ ปลาคาร์ฟมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะเพราะว่าน่าจะกระจกหนาอยู่นะครับ เมื่อกี้พี่โมเซ่โดนปลาคาร์ฟพุ่งใส่อ่ะโอ้โห
แล้วก็บักเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่โมเสก็บักแบบพลังมันเยอะเกิน
โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ Super Sheep เนี่ยเราเจอแล้วนะครับอุ้ยลูกออสน่ารักอ่ะดูมันว่ายดี
ทุกคนเห็นหนูกินไหมหนูจะกินหมดทีนะ
ได้ครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับ MaMo Channel นะครับวันนี้เราเล่นเกม Grounded แล้วพาเพื่อนๆมาหา Super Sheep นะครับมันอยู่ที่ pond นี้นะครับก็คือห้องแลบที่เป็นรูปโดมนะครับเพื่อนๆถ้าจะเปิดโดมเราต้องมาเปิดจากเครื่องนี้นะครับแต่เราจะต้องเข้ามาเปิดฐานข้อมูลมันก่อนนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้ามาในส่วนที่มันล็อกเอาไว้นะครับต้องเปิดใบพัด3อันนั่นก็คือเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเลยครับ3จุดที่ผมบอก A B C นั่นนะครับ
ป๊า
ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ ว่าไงครับพี่โมเซ่
มันกินอันนี้หมดแล้ว
อุ้ย
อ๋อกินหมดแล้วเหรอ อ้าว
ไม่เหลือสักชิ้น
เลยลด
ไม่เหลือสักชิ้นเลย
เหมือนข้างล่างมันจะเป็นเหมือนแบบสายสีแดงกับสีฟ้าอยู่ข้างล่างด้วยอะ
เลยลดเยอะเลย
ใช่นั่นน่ะดีแปลกๆ
ใช่ ไม่ว่าเป็นสมองหรือเปล่า
หรือว่ามันคือส่วนหนึ่งของโดม
ไม่ใช่สมอง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ส่วนหนึ่งทำไมหนูกิน
มันกินแล้วมันเลือดลดใช่ไหมพี่โมเซ่พี่มัตซี่
ใช่แล้วลด
ใช่
ค่าอาหารเพิ่มไหมพี่โมเซ่
เนาะ เลือดลดอ่ะ
ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มด้วย
ไม่มีอะไรเพิ่ม
แล้วมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ค่าอาหารลดด้วย
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปหา Sheep L ตัวไหนนะครับเพราะว่า Sheep L อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นมันอยู่ในกล่องสมบัตินะครับเพื่อนๆมันต้องหากุญแจมาให้เจอแต่เรายังไม่ได้หานะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ